สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้อง ซ้อแอนลาวก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ๋า เห็นยิ้มได้ก็ดีใจพี่น้อง ลาวก็ว่าบอสบอยลาวก็ย่างกลับขึ้นมาพี่น้อง ลาวอันใด ซ้อแอนลาวก็โพสต์แคปชั่น เห็นยิ้มได้ก็ดีใจ บอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง ลาวอันบอสบอยลาวย่างยิ้มขึ้นมากับบักทุเรียนพี่น้อง กับถาดทุเรียนน่ากินตากินพี่น้อง หวานหวานว่าซั่น ลาวว่า ลาวก็ถามเมียลาวว่ากินบ่หวานหวานว่าซั่น ซ้อแอนลาวว่าบ่ ลาวอันกินข้าวอยู่ ลาวก็เลยบ่ได้กินนำ แต่ว่าบอสบอยบอกว่าแซ่บหลายหวานหลาย ลาวก็ว่างานเพิ่นไปแสดงอยู่งานทุ่งศรีเมืองอันอุดรธานีพี่น้องจ้า มื้อเพิ่นโพสต์นะ ลาวก็ว่างานใหญ่แท้ๆเด้นี่ มีทุเรียนขายว่าซั่น บอสบอยลาวว่าหวานแฮงนั่น บ่แม่นเทศ บ่แม่นหน้ามัน แต่ว่าแซ่บคักว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ยายนิวก็คิดอยากนำพี่น้องจ้า อันท่านนี้ว่ากินนำแหน่ซั่น มันไม่ใช่ยามทุเรียนครับ แต่ว่าบอสบอยลาวว่าหวานหวานว่าซั่น น่าฮักคัก เอฟซีท่านอีกว่าบอสปานน้องเพชรน้องพลอยได้ของเล่นยิ้มเป้ยๆเลยว่าซั่น มันบ่แม่นยามมันค่ะแม่แอน ยามเห็นหน้าแม่แอนกับเห็นทุเรียนก็ยิ้มเป้ยๆเลยของมักว่าซั่นพี่น้อง บอสบอยลาวมักทุเรียนหลาย มันบ่แม่นยาม ชอบกินเหมือนกันเลยค่ะแม่ เจอที่ไหนเป็นต้องแวะ ทุเรียนทางใต้จ้ะ ช่วงนี้อร่อยจังเลยจ้า แม่จะได้ร้านไทย 27 ยูโร หวานดีมากค่ะเนาะ พ่อน้องแฝด สงสัยเพิ่นอยู่อั่นทางยุโรปพี่น้องจ้า ท่านนี้ เอฟซีหลายๆท่านก็ว่า โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้บอสบอย คุณพ่อที่น่ารักของน้องเพชรน้องพลอย ทานให้อร่อยนะจ๊ะ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องจ้า บักทุเรียนนั่นงามงาม อันลาวนั่งกินพี่น้องจ้า ลาวว่าหวานๆแซ่บๆ ของโปรดคุณพ่อหรือคะคุณแม่แอน แซ่บบ่จ้า กินทุเรียนอุดรของอร่อย ปากหม้อหน้าทะลักเด้อ แถวแถวหลังเรือนจำอร่อยมากค่ะ ซั่นพี่น้อง โอ้ย อยากสะออนพี่น้อง อยากกินเนาะ เป็นตาแซ่บคัก ลาวได้มาอั่น พูงามๆพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก ทุเรียนนั่นหมอนทองติซั่น ซ้อแอนลาวถาม ลาวว่าแม่นซั่น แซ่บคัก เดินแบกทุเรียนมายิ้มหน้าแป้นเลย ถูกใจพ่อคัก แม่นพี่น้องจ้า ได้ทุเรียนมาเดินยิ้มเปื่อยๆมาเลยซั่น อันซ้อแอนว่าเห็นนั่งหน้าบูดอยู่ก็คิดนำ พอเห็นยิ้มได้ก็ดีใจ ก็เข้าใจเนาะ คนเป็นผัวเป็นเมียกันเนาะพี่น้องจ้า บ่หวานจั่งใด โลละ 1,000 กว่าพุ้นจ้า ป๊าด ทุเรียนโลละ 1,000 กว่าบาทพี่น้องจ้า กินน่าอร่อยมากค่ะบอส แซ่บหากินยากจ้าตอนนี้ มันบ่แม่นหน้ามันเนาะพี่น้อง สามีคงอยากกินมาก กลัวภรรยาก็กลัวนานๆกินทีคงไม่เป็นไร ภรรยาห่วงสุขภาพสามีน่ารักมาก แม่นพี่น้องจ้า โอ้ย น่าฮักพี่น้องจ้า ได้กินของมักยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย บอสบอยน่ารักที่สุดเลย งานงิ้วอำเภอโพนทองก็มีจ้า วันที่ 10 หมอลำใจเกินร้อยจะมาแสดง มาซื้อกินเด้อจ้า ซั่น คนชอบเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องจ้า แม่น ดีใจกับบอสบอย ลาวยิ้มได้ เฮาก็ดีใจนำเนาะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อบอสบอย ซ้อแอน สู้ๆเด้อจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย